นมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาเจริญพรโจพารวย
ตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่มื่นสิออกแล้วนะ
แม่
ตอนนี้ได้ตามแนวทางรัฐบาลไทยบัดนี้ก็คือ อ่าอีหยังก่อน งวดที่แล้วมันเข้าอันใดค่ะปู่
มันเข้าเลขวิ่งซื่อๆกับเลขจับผิดแต้มหนึ่งจับให้สามแปดมันดอกสามเจ็ดนี่
อ๋อ เอาตามไหม
เลขมีอยู่ในตารางจับบ่ฮอด
จ้ะ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เพราะว่าเอกสารเก่า อันจักเอาไปไว้ใส่นะ ก็เลย
เริ่มไม่รอดมันสิใกล้ฮอดปีใหม่แล้วล่ะ
จ้ะ แม่นอยู่เก่าทิ้งไปใหม่เข้ามาเนาะค่ะปู่เนาะ
เริ่มใหม่ เอาสุดท้ายปีปีเก่า แล้วก็สุดท้ายปีเริ่มต้นปีใหม่รอดเอาสี่รอด
แม่นค่ะปู่ เอาอันใหม่ๆนี่ล่ะเทคโนโลยีใหม่ๆนี่มันทันสมัยขนาดนี้ แต่ว่าอั่นปู่ฝันบ่ค่ะปู่รัฐบาลไทยงวดนี้
บ่บ่ฝันนะเฮ็ดเลขเฮ็ดเลขสูตรเอา
อ๋อบ่ฝันอีหยังเลยว่าเนาะ
แม่น แต่เก่ามันเข้าอยู่หน้ากันบ่ฝัน เลขสูตร
แม่ อ๋อแม่นอยู่ค่ะปู่ เอา ตามแนวทางรัฐบาลไทยต่อนะผู้ใดรอเลขปู่มาแล้วเด้อรัฐบาลไทย
เลขเลขเลขในตารางว่ามีเด้อจับเอาตัวเด่นเอาเลยงวดนี้ด่วนเลย
อ๋อ เดี๋ยวด่วนหลายมันได้แปดนาทีเด้อมื้อนี้ เอาปู่วิ่งรูดตัวใดจ้ะมื้อนี้
จับ วิ่งรูดสองกับหก
วิ่งรูดเนาะค่ะมีสองกับหก จ้ะหลักร้อยมีบ่ค่ะ
แม่น หลักร้อยบ่มีจับเอาสามตัวไปเลยมีก็มีมีหกนั่นล่ะ
หลักร้อยให้หกมาเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอาผู้ใดเบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะหลักร้อยปู่ให้หกเพิ่นว่าจริงๆก็บ่ได้นั่นให้เนาะ อ่ะขีดเส้นใต้แป๊บนึง เน้นสองกับหกนี่ มีเลขปู่เข้าแล้วตัวหนึ่งนี่อยู่นี่เบิ่งทรง
เด่นเด่นสองกับหกนี่วงกลมไปที่ อ่าเลขสองเด้อ
เน้นที่สองบ่ค่ะปู่
แม่น
เลขหกบ่เน้นบ่เลขหก
เลขหกเป็นหลักร้อย
เลขหกเลขหกเป็นหลักร้อย มันบ่คือลาวเนาะปู่เนาะ
แม่นแยกคนละอันเด้
คันคันหก หกหลักร้อยนี่ มันสิเป็นหลักหน่วยของ เลขล่างทันทีนะคันลาววะ
แม่น
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยมันแยกคนละอันนะ
แยกคนละอัน
จ้ะ ไม่ได้มาชุดเดียวกัน บัดนี้ เลขสองตัวมีสามตัวบ่ค่ะปู่งวดนี้
สามตัวมีอยู่สี่หาง
อ๋อเอาสามตัวก่อนบ่จ้ะ
สามตัวก็ได้
มาค่ะปู่
หกเก้าสอง
มีหกเก้าสองค่ะ
หกสองสี่
หกสองสี่จ้ะ
หกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่งค่ะ
สองสองหก
สองสองหกบ่
แมน
สองสองหกค่ะเอามัน
อืม อ่ะวงกลมไปที่ หกสองสี่กับสองสองหกเด้อ
หกสองสี่และสองสองหกบ่จ้ะ
แมน
อ๋อ มันนี่
อ่าบัดที่นี่ อ่าเลขเลขสองตัวบัดนี้
มาค่ะ
สองสี่สองหก
สองสี่ค่ะ สองหกค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
หกสองหกสี่หกศูนย์
อันทั้งหมดมีจักตัวปู
สิบสอง
อ๋อ สองสี่สองหกสองเจ็ดแล้วก็อีกอย่างอีกค่ะปู
หกสองหกสี่หกศูนย์
หก เอ้า สองสี่สองหกสองเจ็ด บัดนี้เอาหกสองอีกบ่
แมนเอาลงไปโลด
อ๋อ หกสองเก้าเป็นตัวกลับอีกหกสอง หกสองแล้วแม่นยังค่ะปู
หกสี่หกศูนย์
หกสี่แล้วค่ะ หกศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เก้า
สี่ศูนย์สี่เจ็ดค่ะสี่เก้าค่ะ
เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์บ่ค่ะปู
แมน
อืม
อ่าวงกลมไปที่ ขีดเส้นใต้ไปที่สองสี่สองหก
เส้นใต้ไปที่สองสี่แล้วค่ะ เน้นที่สองสี่จ้ะ และสองหกค่ะ
หกสี่
แล้วก็หกสี่ค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าจ้ะ
เก้าสองเก้าหนึ่ง
เก้าสอง เก้าหนึ่งค่ะ
แมนใช้ดอกจานไปที่เก้าสองสองสี่สองหก
เก้าสองแล้วก็สองสี่ สองหกนะ
สองหกน้ำ
จ้ะ เน้นสามตัวเนาะค่ะดอกจันนะคะปู
สอง สองสี่เอาสองสี่สองหกเอาไปที่ใช้ดอกจันให้เพิ่นนะ
เอาแล้วใส่ไปแล้วจ้ะ
เออมีอยู่สามคู่ตัวมักตัวปูชอบ
เดี๋ยวเด้อปูสามตัวนี้เน้นตัวใดก่อนค่ะ
เน้นที่หกสองสี่กับสองสองหก
หกสองสี่เนาะค่ะ แล้วก็สองสองหกเนาะค่ะ
แมนญาติมันกอดคู่กันมากนะ
จ้ะ เอาบันนี้ขอทวนตัวเลขเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของปู่วาปีเนาะค่ะ หนึ่งธันวาสองห้าแปดตรงกับวันจันทร์รอบสามบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเนาะวิ่งรูดสองกับหกเน้นที่สอง หลักร้อยหกเม็ดเดียว สองตัวมีสองสี่สองหกสองเจ็ดหกสองหกสี่หกศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ด สี่เก้าเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะคะเน้นที่สองสี่สองหก หกสี่สี่เก้าเก้าสอง พิเศษนะคะสองสี่สองหกเก้าสองอันนี้ให้ดอกจันพิเศษ ส่วนเลขสามตัว
แม่น
มีหกเก้าสองหกสองสี่หกเก้าหนึ่งสองสองหกนะคะ อ่าให้น้ำหนักมาที่หกสองสี่และสองสองหกนะคะปู
แม่นผู้ แม่นผู้ผู้งบหน่อยกันนี่ล่ะเบิ่งเอาโตใต้ดอกจันนี่ล่ะมีสองสี่สองหกเก้าสองนี่ล่ะ
จ้ะ
อ่า
เอาให้สามตัวแตกเหมือนกันนะปูงวดนี่
เอาเอฟ ซี เอา เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งช่องโจพารวยก็มีแต่ความสุขความเจริญใกล้ฮอดปีใหม่แล้วเอาหวังว่าสิมีโชคมีลาภนำปู่วาปีดอกฉะนั้นเข้ามาเราก็กดไลค์กดแชร์ให้โจพารวยหน่อยเด้อรักษาสุขภาพเด้อญาติโยมก็ได้หนานี่หนาหนาว ห่มผ้าหนาๆรักษาสุขภาพไว้ ปีต่อไปเฮาก็จะได้มีความสุขอ่าก็ขอเจริญพร
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะการนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่ให้พรดีดีเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่า ผู้ใดที่ชื่นชอบเนาะค่ะก็ตามก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะคำว่าชอบก็ เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความอ่าสนุกเพลิดเพลินไปเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ ใครที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ก็ ถูกใจเนาะค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ปู่วาปีนำแน่เนาะค่ะ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้คุณพ่อคุณแม่รับชมรับเบิ่งกันเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีเด้อค่ะ ย้ำนะคะ ไปซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยเนาะใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยถูกทุกๆรางวัลที่มีหนึ่งถึงห้า สามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายด้วยนะคะ ย้ำอีกรอบนึงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ